เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอ๊ะแดกได้อยู่
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรแอ๊ะ
วันนี้เราจะมาแกล้งแม่กัน ทุกคนต้องเงียบๆนะอันนี้แม่อยู่ในบ้าน เฮ้ย อะไรอ่ะ ยืนให้นิ้วอะไรอ่ะ บอกเลยว่าศิลาก็จะแกล้งว่าศิลากินแอลกอฮอล์แต่จริงๆแล้วข้างในเป็นน้ำผลไม้ แล้วก็จะเอาแอลกอฮอล์จริงใส่ไว้ในนี้เลยนะ ว้าว โอ้โหเต็มแก้วเลยทุกคน เฮ้ยแก้วแตก มาล้างนะทุกคน ตอนนี้ล้างเสร็จแล้วทุกคน ซึ่งน้ำที่เราจะใช้ก็คือบูฮาวาย <laughs> โดนแน่โดนแน่ โอ้บอกเลยว่าคลิปนี้เด็กๆห้ามเอาไปทำตามนะเพราะว่าจะเกิดอันตรายได้อู้เต็มๆเลยเต็มๆเลย <laughs> ตาดาเสร็จแล้วทุกคนไปเริ่มภารกิจกันเลย แม่นา
จ๋าลูก
ซื้อแอลกอฮอล์มาให้
อุ้ย
แบมือแล้วหนูบีบให้
แอลกอฮอล์อะไรวะ
อืม
อืม
ไหน เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอ๊ะแดกได้อยู่
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรแอ๊ะชอบบูลลี่แม่ชอบหลอกโกหกแม่ดู
<laughs> แม่จะไปล้างมือทำไม
ไม่ไหว
ทำไมทำไมรู้สึกร้อนร้อนท้องปะหนึ่งแม่มันกินได้อ๋อโอ้ยโอ้ยร้อนท้อง <laughs> แล้วแล้วทุกคนไปล้างมือกันทำไม อะไร แม่อยากกิน
แอลกอฮอล์แม่
อืม
อร่อย
สรุปมันคือน้ำบูฮาวาย <laughs> จบละแกล้งคนพี่หนุ่มหนูซื้อแอลกอฮอล์มาหนูอยากให้พี่หนุ่มลองใช้ ปึ้งปึ้งถูถู
ถูมือเหรอเฮ้ยกินได้ด้วยนะ เละแล้ว
หนูซื้อแอลกอฮอล์มาอยากให้ลองใช้
แอลกอฮอล์อะไร
ลองลองถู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 มือดู
อืม แล้วเป็นไง
เขาต้องไปล้างแขน